สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ช่องพังบุญหลายทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับยายบุญหลายนะคะ อันนี้สภาพบรรยากาศที่เห็นนะคะ คือฝนตกนะคะ ฝนตกหยุดไปเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ ฝนตกที่นอนของยายก็จะมีน้ำขังนะคะ ของกินเต็มมือเลยนะคะ <laughs> จะให้ทำอะไรก็ต้องหอบของกินไว้เต็มมือก่อนนะคะ ยายบุญหลาย บุญหลายสายกินนะคะ ค่ะวันนี้หลังจากที่แม่ควานไลฟ์ ขายผลไม้รอบที่3เสร็จนะคะ ฝนก็เทลงมาอีกรอบนะคะ วันนี้ยายมี หญ้าอยู่ในมือนะคะ จะถ่ายแบบให้แม่ควานหรือเปล่า ต้องให้ลูกควานทำก่อนนะคะ ต้องให้ลูกควานทำให้แม่ควานก่อนนะคะ ว่ายายจะทำให้หรือเปล่า คุณยายวันนี้จะถ่ายแบบให้แม่ควานดูไหม
นั่งลง นั่งลง นั่ง จิกขาน้ำจิก ยกขาสูง ยกขาสูงสูง สูง ยกขาน้ำ
<laughs> ยายทำเสียงอะไรนะ
ย่อดีๆย่อ ย่อย่อดีๆย่อดีๆจับด้วย ย่อ
ดูท่าของยายนะคะ โอ้สวยมาก สวยมากเลยจ้า ดูท่ายายนะคะ อายอสวยๆ
สวยเร็วย่อ
<laughs> สิได้กินบ่น้อมื้อนี้ <laughs> ยายบอกว่าให้สวัสดีอยู่นั่นแหละพ่อควานจะได้กินหญ้าหรือเปล่า <laughs> โอ้ยห่วงกินกระดอกกระเดียหลาย <laughs> ดูนะคะว่ายายจะนั่งให้นานหรือเปล่านะคะ
นั่งลง
พื้นที่แฉะยายก็ไม่อยากจะนั่งจะนอนด้วยนะคะ
จ้ายกขาสูง
คุณยายรักสวยรักงามนะคะ
สวย สวยแล้วสวย จ้า เอออันนี้เอาไหม
เสียงเซ็กซี่นะคะ คลิปนี้เอาไปฝาก
เอาไหม
ถ่ายคลิปนี้มาฝากคุณแม่กรนะคะ <laughs> คุณแม่กรอยากเห็นยายถ่ายแบบนะคะ
ขาสวยป่ะแม่
ค่ะคุณยายก็ทำให้แค่นี้นะคะ เพราะว่าพื้นที่แขะยายจะทำได้ไม่นานนะคะ เดี๋ยวให้น้องป้างลองทำอีกรอบนะคะ เขาจะยอมนอนให้แม่ควานหรือเปล่านะคะ ยาย
ยาย นั่ง นั่งลง นั่ง นั่ง นั่งลง นั่ง นั่ง
บ่ได้ให้สวัสดี ให้นั่งลง
นั่งดีๆนั่งลง
<laughs>
แอบลงแอบ แอบลง แอบ
ค่ะ ดูนะคะว่ายายจะนอนให้หรือเปล่านะคะ
แอบ แอบ ลง แอบลงนอนลง
ค่ะ ดูนะคะ
ขาสวย สูง สวยเร็ว สวยเอาไหมเอาไหม เอา ใส่ละ ยกขาสูงนี่ ยกขาสูงสูง สูง ยกขาสูง
นี่ค่ะนางแบบของเรานะคะยายบุญหลายนะคะ
สูง จ้า สูงดีๆเอานิ่ง
เสียงของยายก็จะเซ็กซี่มากเลยนะคะ
เอา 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 นิ่งนิ่งนิ่ง จ้านิ่ง
ย่าก็ไม่ยอมมาออกจากปากนะคะ <laughs> คุณยาย ค่ะ นี่แหละค่ะนางแบบของเรานะคะ นางแบบที่ มีอายุ เริ่มมีอายุแล้วนะคะ นางแบบของเรานะคะ
เดี๋ยวมาได้ไปต้นอันนี้ก่อน
กองถ่ายก็เริ่มจะปลดออกจากกองเกษียณแล้วนะคะ <laughs> ค่ะ คุณยายของเราก็ยังดูสวยอยู่นะคะ ก็แม่ควานก็จะไม่ยอมให้คุณยายผอมนะคะ เพราะว่าคุณยายอายุเยอะแล้วนะคะ ถ้าคุณยายผอม ยายก็จะไม่น่าดูนะคะ ยายก็จะซูบลงดูเหมือนช้างแก่มากนะคะ จะดูเหมือนช้างชราเยอะนะคะ แม่ควานก็จะไม่ยอมให้ยายผอมนะคะ แม่ควานก็จะพยายามหาหญ้ามาตุนให้ยายเยอะๆนะคะ ถึงแม้ว่ายายจะกินทิ้งขว้างบ้าง ก็ แม่ควานก็ ยอมหาหญ้ามาให้ยายกินบ่อยๆนะคะ คือแม่ควานเลี้ยงอะไรแม่ควานก็จะรักนะคะ ยายบุญหลายอยู่กับแม่ควาน แม่ควานก็เลี้ยงเขาอ้วนนะคะ น้องหมาอยู่กับแม่ควานน้องหมาก็ยังอ้วนเลยนะคะ คือแม่ควานเป็นคนชอบหาอะไรให้สิ่งที่แม่ควานรักนะคะ ชอบหาให้เขาได้อยู่กินดีนะคะ บอกอย่ามาลูกเดี๋ยวยายจะเตะเอาถอย อันนี้เป็นต้นหมากนะคะ ที่ยายกินอยู่นี้คือต้นหมากนะคะ พอดีพนักงานสนามยิงปืนเขาตัดลงนะคะ แล้วเขาก็เอามาทิ้งนะคะ ยายก็เลยหอบมาเต็มมือเลยนะคะ ยายกินหลายแล้วลูก ต้นหมากนี่กินหลายเมาเลยนี่ ค่ะ อันนี้แม่ควานก็ไม่อยากให้กินเยอะนะคะ เพราะว่า บางตัวกินแล้วก็จะท้องอืดนะคะ กินเยอะไม่ดีนะคะ กินแล้วเมานะคะ ต้นหมาก อ้าวคุณยาย ค่ะก็อย่าลืมนะคะ คุณพ่อคุณแม่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับคุณยายบุญหลายด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe นะคะ ยอดซับของแม่ควานก็ไม่กระเตื้องไปไหนเลยนะคะ ช่องช้างหลายๆช่องเปิด หลังๆแม่ควานเปิดเมื่อ1 เดือนที่ผ่านมาก็ยอดซับแซงแม่ควานไปหมดแล้วนะคะ คุณยายก็ไม่มีอะไรดึงดูดให้แม่ๆเข้ามาดูกันเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะให้คุณยายสวัสดีก่อนจะจบคลิปนะคะ ส่งท้ายคลิปให้แม่ๆดูก่อนนะคะ
ไป ขาสูง สูงยกขาก่อน ขาสูงสูง จ้าสูงเออสูงไป ขาสวยยกขาสูง สูง สูง
ค่ะ ส่งท้ายคลิปนะคะ คุณยายสวัสดีส่งท้ายคลิปนะคะ ให้แม่ๆได้ดูกันนะคะ นางแบบของเรานะคะ คือนางแบบของเราจะห่วงในเรื่องกินมากๆเลยนะคะ <laughs> ค่ะยังไงวันนี้แม่ควานก็คงต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พอดีว่าฝนตกนะคะ พื้นแฉะนะคะ พื้นมันแฉะยายเขาไม่ยอมนอนให้นะคะ เขากลัวจะเปื้อนตัวเขาเองนะคะ ยังไงแม่ควานก็ต้องกราบขออภัยแม่ทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้แล้วแม่ควานก็คงต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ